สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้วันพฤหัสนะคะ P'TEM จะมาตลาดนัดไทยลาววันพฤหัสนะคะ อำเภอธาตุพนมนะคะ สายแล้วล่ะ เพิ่นอาจจะเลิกไปแล้ว ความตั้งใจก็คือว่าสิมาซื้อไข่ผำ จักมีบ่มี ปะไปเบิ่งกัน อันนี้คือปูแดงนะคะทุกคนค่ะ โลละ 140 ลูกใหญ่ๆ ป๊าด คือใหญ่แท้ โลละ 60 ป๊าด ยำจิหล่อ จิหล่อหรือจิ้งหรีด ใส่แล้วเพิ่นขายแนวใด 3 ขีด 100 ว่าเลยนะ 5 บาท บ่ได้ บ่ได้เด้อ กี้นี่ว่า 3 กรัม 20 3 กรัม 25 ข่อยไปว่าเด้อว่า
ก็แบบนั้นนะ เฮาสิมาเองเด้อ ให้ผู้ขายอยู่บ้าน ปูแดงจ้า โลละ 30 บาท
โลนี้ 130
จ้า
จิหล่อเพิ่นถุงเท่าใดเนี่ยนะ
130 จ้า
มันสายแล้วพี่น้องจ๋า เพิ่นจนเมือแล้ว อันนี้เป็นเห็ดกระด้างเด้อพี่น้องจ๋า บางคนเขาเจ้าก็ซื้อไปซุป เห็ดกระด้างก็คือเห็ดบดเฒ่า เห็ดบดแห้ง ตลาดวายไปแล้วทุกคน ตลาดฮ้างแล้วมาสาย จักโมงแล้วเนี่ย 10 โมงแล้ว
ไปนึ่งบ่ เอากอยไปนึ่งบ่ 20 บาทนี่
โอ้ ปูนาใหญ่
กะปูเอ้ย ใหม่ๆ
ขายแนวใดปูนาใหญ่
โล 40 เดี๋ยวเราไปหาเอา บอกเอาหอยแครงกับเอาแครงไปเด้อ
อ้าว มื้อนี้คือมีแต่คนไกลๆมาซื้อ มื้อเช้านี่ก็คนสัตหีบมาซื้อเงินกอยเป็น
เพิ่นขายแนวใดเท้าเนี่ย
เช้านี่ระยอง
เดี๋ยวลงมาก่อน ป๊าด ปูนี่ตัวใหญ่เถอะ ขอจับนะ ตัวใหญ่แฮง นี่ อันนี้ตัวเมียแบบ แต่สิมัน นี่ตัวนี้นี่ โลจักบาทกะปูนี่ แม่น ตัวนี้ตัวผู้ นี่ตัวนี้ตัวเมีย หนังเค็ม ปลาเสื่อม กุ้งเทา ปลาโลด ปลาโลด ปลาโลดหรือปลาหลาดน้อยอะ ไปทางไหนก็มีแต่กะปู
ยามมันเด้
ทำไมอย่างนั้นเต่า โอ้ ปู โอ้ย นี่ยังงาบงาบอยู่ตัวนี้ ปลาไนใหญ่ ใหญ่แฮงเลย ป๊าด ใหญ่มาก ยังหายใจอยู่นะนี่นะ โอ้ ใหญ่แฮง มีแต่ปู ปลาตองใหญ่
เอาซื้อถุง 200,000 เอามาขายถุงละ 20 บาท
ปลา
กองละ 50 บาทล่ะ
เฮ็ดดีแท้อันนี้
กองละ 100 จ้า 150 ก็ได้สองพวง
จิหล่อมาหลายค่ะ โอ้ ลูกต่อ
ลูกต่อ 100 เดียวจ้า
โอ้ พอซื้อแท้
ไปง่ายได้เนาะ
ตัวนางจักจั่น
เอาไปปล่อยไปไหนอะ
ปล่อยลงน้ำโขงเลยนะ
ขี้หมิ่นตัวนี้ อุ้ย มาเจอนี่ขี้หมิ่นขาวบ่นี่
ขี้หมิ่นขาว กินกับน้ำพริกเลยนะ
นี่
นั่นน่ะขี้หมิ่นแกง
ขายแนวใดอันนี้นะ
โล 40 บาท
ยังอันนี้
เลือกเอาเลยนะ
ขี้หมิ่นขาว ไม่เอาฮอดโลก็ได้หรอวะ
อยากได้ 20 บาทก็ได้
ได้อันนี้ ได้สิ่งที่ตามหาคือขมิ้นขาว ตลาดเขาวายหมดแล้วทุกคนค่ะ เพราะลูกต่อนี่คือตัวใหญ่แท้
ซื้อซอยหน่อยจ้า ตัวของใหญ่
เพิ่นขายกองเท่าไหร่นะ
100 ค่ะ
ตัวใหญ่แท้
ตัวหลุมจ้ะ
ไข่เป็ด ลูกไข่เป็ดเวียดนาม
จ้า กระเทียม
กระเทียม ต้องซื้อกระเทียม โซนทางนี้จะเป็นปลาแก้ว
มากินไปก่อนนะ หัวทองกันนะ
โอ้ย อันนี้โล 130
หวานนะครับ แล้วเรียกไว้ชิมก่อนพี่ หวานเลย
คัดอันนี้ออกก่อนเด้อ มันแล้วซะก่อนนี่เลย
เลือกกะปู
นะ ลบมากเลยจะจังเลอะจ้ะ เพื่อเราคัดแล้ว
อ๋อ มาหลายคักแท้เนี่ย
ขายเลยแล้วค่ะ มาแม่ มาแม่
เพิ่นขายถุงเท่าไหร่เนี่ย
130 จ้ะ เลยต้องจะขาย ขายเลยกลับบ้านจะซื้อซอยนี้เรื่อย
เอามาใส่ให้หน่อยเด้
ข้าวเม่า ข้าวเม่า โอ้ หม่องนี่หม่องหอมหม่องแซ่บเลยเนี่ย หอมตลบอบอวนทั่วตลาดเลย น้ำลายไหล เป็นโตก็มี
ฮะ
โตนี่เอาไปทอด
เอามาคู่นะใส่
โอ้ย นี่เห็นแล้วสิ่งที่ตามหา
700 บ่ครับ มัดครึ่ง ฮะ มัดครึ่งก็ร้อย อีกครึ่งไปเอา
อยู่นี่ 120 ตัวบักใหญ่ ขอจับเบิ่งหน่อยเด้อ
ได้เลย
จะหนีบมือไหม นี่ ปูแดงนี่สิคนละรสชาติกับปูนาเด้อทุกคน
ไข่ด้วยค่ะ
มันจะเนื้อเยอะ แต่กลิ่นจะไม่เหมือนกัน
คอยผัดก็แซ่บ ไปผัดไปจี้กิน
ตัวใหญ่ มันมีฮอดอันนี้ขายในดอกดิน เขียด คนกบแห้ง อันนี้
โอ้ย หนักเด้ อันใดลูก ซื้อแน่ลูก มึงอะ มาซื้อแน่เด้อ กบหนูน่ะ ถืกจ้า ลดให้
ถืกนะ ถุงเท่าไหร่ ถืก
ร้อยเดียว ลด 90 โลหนึ่ง ไม่ลดอีหลีเลยลูก โลหนึ่ง
80 แล้ววันนี้
ข่อยมือข่อยคือบุญบ้านข่อย
สั่งเบิ่งดูว่ามันจะ
เดี๋ยวย่างกลับขึ้นมาก่อน
ลงบ้านข่อยคือกัน เพื่อมันถูกวันที่ 1
ปลากระด้างข้างคอน โอ้ แมงอันจีรอนนี่หลายขนาด นี่กะกบมันนี่ นี่ถุงเท่าไหร่นี่
ร้อยเดียวค่ะหนู จ้า ร้อยเดียวจ้าหนูจ๋าค่ะ
สุดแล้วทุกคนค่ะ สุดแล้วนะคะ จุดตรงนี้จะเป็นจุดขนของลงขนถ่าน ข้างหน้านี่สิเป็นถ่าน เอ้ย ป๊าด บักอึ บักฟักทองเนี่ย เดี๋ยวได้พาไปเบิ่งอัน โอ้ย คักแท้นี่ ผักกระถิน
ได้ทองดีนะลูกเอ้ย
ใส่กบถุง 80 น่ะ
เอาเบิดเลย
ฮะ
เอาเบิดเลย
โอ้ย บ่ได้อะไรเนาะ เอาเบิดมันก็บ่กินบ่เบิดแหละเนาะ ถุงเดียวพอ
เอาถุงเดียวบ่ลูก เอาถุงใดลูก
เอาเลยถุงเดียว เอาถุงนั่นก็ได้
เอาโลดลูก
ย่างอยู่ดีๆ ก็สะอึกบ่เนี่ย
บ่ได้หักแข้งหักขาเด้อลูก ระวังมันเต้นไปได้บนมือ
เดี๋ยวมันจังบ่ตาย
จ้า เอาลูก
ขอบคุณ
ค่ะ
ติบข้าว ข้าวจี่ลาว ข้าวจี่ฝรั่ง ปลาร้า กระตอก ปลานี่ ปลาหนัง เอาคือคักแท้อันนี้บัดนี้
ลำไม่ใช่เลย อยู่ลาว อยู่ลาวหลายคนเลย ถ้าว่าผู้ขออยู่บ่เยี่ยมสิไหนนั่งคือกันตายนะ
คักแท้ อันนั้นเป็นพระ อัน โอ้ย สะอึก
ของมื้อนั้นก็มีผู้เขาตายก็มี เพื่อนในที่มากินยานะ
เพิ่นขายอันใดๆ นี่นะ
นี่หว่า เอาให้ 500 ก็ได้ ราคาส่ง
โอ้
550
เพิ่นมาจากทางนั้นบ่คะนี่
แม่นครับ มาจากทางนั้นครับ
เพิ่นบ่อยากได้ เพิ่นบ่อยากเอา เขาก็เลย เอาอันเดียวบ่ เอาอย่างเดียวบ่ ข้าวหอมบ่
อุ๊ย ตาย ผำ ไข่ผำในนี่มันขายเท่าไหร่เนี่ยนะ อ้าว มันซื้อละน้อยเดียวหนึ่ง P'TEM ซื้อแล้วในนี่ผัด 20 บาทบักหลายหนึ่ง ไปสิซื้ออีกก็ นี่ ซื้อแล้วในนี่ผัด 20 บาทหนึ่ง ไปสิซื้ออีกก็ มีทางนี้อีกเลยทุกคน ตลาด อันนี้บัวหิมะนี่โล 20 เอง ป๊าด พวกนี้ลูกต่อเด้อทุกคน อันนี้นะ ตัวใหญ่ๆ พุ่นนะ พุ่นนะ ตลาดอันนี้กว้างแฮงเด้อทุกคน บ่ได้หยังทุกคน ตลาดมันวายแล้ว นี่ได้ไข่ผำดังตั้งใจเอาไว้ คือจะมาซื้อไข่ผำนะ ก็ได้ไข่ผำ แต่ก็ได้อันขมิ้นขาวเสียไปปลูกนะจ๊ะ นี่ละ ตลาดนัดไทยลาว อำเภอธาตุพนมนะคะ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้แล้วเนาะพี่น้องจ๋า ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ P'TEM เสมอมานะคะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย